สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวั สดีค่ะบอส ตาย สวัสดีค่ะแม่ลุงค่ะ
ครับโทรเข้ามาแบ่งปันเนาะ
ชื่อแม่ลุงค่ะค่ะอังกุลบุญศรีอแม่ลุงค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่ลุง
แม่ลุงเป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ
เคยทำอาชีพอะไรมาครับ
แม่ลุงเป็นแม่ค้าเร่ร่อนทั่วไปค่ะไม่มีอาชีพอะไรเลยแล้วก็โทรศัพท์ไม่มีประสบการณ์เลยค่ะมาจากโนเกีย3310ปุ่มกดธรรมดาเลยค่ะมาเรียนรู้เอาทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วแม่ลุงไปดูไลฟ์สดยังไง3310
ก็พอดีเห็นลูกชายตอนนั้นที่น้องทิพย์เพิ่งเบิกเงินได้50,000ค่ะ
ครับ
แล้วเห็นลูกชายเลื่อนเห็นแอปดอปลิส
อ๋อ
แล้วก็เลยขอลูกชายดูแล้วก็เลยอยากได้ค่ะแล้วก็เลยให้พ่อนะค่อยๆเก็บเงินแล้วก็มาซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ให้พอแต่ได้ทำแล้วก็หัดเรียนรู้ค่ะ
อ๋อ ไม่เคยทำออนไลน์เลยใช่ไหมครับแม่ลุง
ทำด้วยตัวเองค่ะ ไม่รู้เรื่อง อะไรเลยค่ะโทรศัพท์ก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะเป็นชาวบ้านธรรมดาเลยค่ะแต่ว่าอยากได้เห็นเขาได้ก็เลยอยากได้
อื ม ทำไม คือ
มั่นใจค่ะเห็นมีคนนึงทำได้เราต้องทำได้
ทำไมแม่ลุงคิดว่า เห็นคนหนึ่งทำได้แล้วแม่ลุงต้องทำได้ด้วยเพราะว่าหลายคนส่วนใหญ่เนี่ย เห็นคนนั้นคนนี้ทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนก็จะคิดว่า เขาอะเก่งแต่ว่าเราไม่เก่งหลายคนคิดแบบนั้นนะแม่ลุงทำไมถึงคิดว่าแม่ลุงจะทำได้อะ
ไม่ค่ะแม่ลุงเป็นคนที่คิดว่าเกิดมามีแค่ตัวคนเดียวไม่มีอะไรที่เป็นสมบัติของเรามา
อื ม ครับ
คนคนหนึ่งทำได้เราก็ต้องทำได้เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองค่ะถึงจะไม่ได้วันนี้แต่ต้องได้แน่นอนเดี๋ยวออฟฟิศบอสเสร็จแม่ลุงจะไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วจะไปเรียนรู้เลยค่ะบอสบอกอะไรจะทำให้หมดเลย
อืม อืม อื ม <laughs> แม่ลุงอยู่จังหวัดอะไรครับนี่
ตอน นี้อยู่บุรีรัมย์ค่ะบอสต่ายที่วันนั้นที่ไปที่เอเชียทีคที่เจอกันไงคะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
บอสต่ายจำแม่ลุงได้ไหมคะคนสุดท้ายที่กำลังจะกลับบ้านที่บุรีรัมย์ค่ะ
คุ้นๆอยู่ครับคุ้นๆอยู่
ที่ว่า
<laughs>
ใช้วีต้าดีที่ลอกออกมาเป็นเส้นๆนะคะ
อ๋อเหรอครับโอ้ โอเคยินดีมากๆเดี๋ยวเจอกันนะออฟฟิศเปิดเดือนหน้านะแม่ลุงนะ